สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับผมเคยถ่ายวัตถุมงคลเกี่ยวกับหลวงพ่อทวดปี 2541 รุ่นสร้างบ้านให้พ่อหรือว่าสร้างพระตำหนักปากพนังไปหลายชิ้นแล้วนะครับมีทั้งพระรอดเนื้อว่านนะฮะ พิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับเหรียญรูปไข่นะฮะแต่ยังไม่เคยถ่ายที่เป็นรอยองค์ นะฮะวันนี้เดี๋ยวถ่ายรอยองค์ชมกันนะครับเนี่ยนะที่กล่องก็จะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเพื่อนๆรุ่นสร้างพระตำหนักนะฮะ เนี่ยนะครับร9ปากพนัง2541นะครับ เหมือนที่ทราบกันนะครับเพื่อนๆว่าพระหลวงพ่อทวดรุ่นนี้เนี่ยนำรายได้ไปถวายแล้วก็จัดสร้าง เป็น ที่พักที่ปากพนังนะฮะเวลาพระองค์ในหลวงร9มาทรงงานที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับ องค์นี้จะเป็นรอยองค์นะ ตามประวัติเนี่ยก็คืออาจารย์นองเสกในปี41แล้วก็เสกที่วัดพระแก้วด้วยนะครับ ที่อาจารย์นองเนี่ยก็เมื่อวันที่12พฤศจิกายนนะครับ2541เนี่ย ในหลวงรัชกาลที่9ท่าน พระราชทานไฟพระฤกษ์มานะครับและอาจารย์นองท่านก็จุดนะฮะที่วัดทรายขาวแล้วก็นำไปปลุกเสกที่วัดช้างให้ที่อุโบสถนะครับ ในขณะที่ทำการจุดเทียนเนี่ยท่านก็เกิดมีอาการแบบ เหมือนกับมีหลวงพ่อทวดมารับรู้นะครับหลังจากเสร็จพิธีท่านก็เรียบร้อยนะฮะก็ทุกคนก็ถือว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับว่าหลวงพ่อทวดมารับรู้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ พิธีที่2เนี่ยก็ ใช้ไฟพระฤกษ์นะจุด ที่วัดพระแก้วนะครับเมื่อวันที่21พฤศจิกายน2541นะครับ ประธานฝ่ายฆราวาสเนี่ยก็จะเป็นท่านประธานอดีตประธานศาลฎีกานะครับ ท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับ ส่วนตอนที่วัดพระแก้วเนี่ยก็มีสมเด็จเกี่ยวนะฮะวัดสระเกศนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับเห็นไหมเพื่อนดีไซน์สวยมากๆเลยนะเดี๋ยวมาลงมาดูรายละเอียดองค์พระกันนะครับ นี่นะฮะด้านหน้าก็ จะเป็นหลวงพ่อทวดนะฮะ ลอยองค์นะขัดสมาธิอยู่บนฐานบัว2ชั้นนะบัวกีบ2ชั้นนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ด้านข้างนะครับ พระไม่ใหญ่มากนะครับมีขนาดสักเดี๋ยวลองวัดกันดูแล้วกันผมก็ยังไม่ได้วัดเหมือนกันนะ สูงประมาณสักกี่เซนได้ เนี่ยนะประมาณสัก 1.8 เนาะประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้สูงมากนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆดูที่ใต้ฐานนะ รุ่นพระตำหนักเนี่ยจะมีโค้ดหนึ่งที่คุ้นกันกันนะก็เป็นเหมือนเนี่ยนะ เหมือนเลข9อุณาโลมเนี่ยนะครับตอกอยู่นะครับเนี่ยนะ ต้องมีโค้ดนะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อว่านที่ผมเคยถ่ายเพื่อนจะเห็นนะจะเป็นแผ่นโลหะนะแล้วก็มีโค้ดนี้อยู่นะฝังอยู่ในเนื้อว่านนะครับแต่ตรงนี้เป็นเนื้อโลหะก็ตอกลงไปเลยนะฮะ เนี่ยนะโค้ดตัวนี้เลยนะครับจำมาดีๆนะแล้วก็มีรอยตะไบที่ก้นเห็นไหมเพื่อเก็บงานให้ละเอียดนะฮะเนี่ยนะ มุมนี้ชัดนะ เนี่ยนะครับเป็นเหมือนรูปใบไม้อะนะแล้วก็มีเลข9เป็นอุณาโลมอยู่ตรงกลางนะครับ โค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับสร้างพระตำหนักปากพนังสร้างบ้านให้พ่อนะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวองค์พระกันนะครับ ดูด้านหน้าหลวงพ่อก่อน เห็นไหมฮะ งานตั้งใจทำนะฮะออกมาสวยเลยนะฮะ น่าใช้มากๆรุ่นนี้นะครับพิธีดีนะฮะ เจตนาดีทุกอย่างนะมวลสารก็ดีนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งในของหลวงพ่อทวดที่น่าเก็บสะสมเลยนะผมว่า เนี่ยนะ นี่นะ ไปดูด้านหลังกันสักนิดนะฮะ พระอายุจากปี41มาก็ ปีนี้66นะ25 ปีแล้วนะครับเพื่อนก็ถือว่ามีอายุแล้วเนาะ เดี๋ยวดูด้านข้างสักนิดนะครับ นี่นะเห็นหูเลยนะฮะนี่ แสงจะมืดหน่อยนะฝนตกนะเพื่อนนะที่พัทลุงนะช่วงนี้ตกทุกวันนะ โอเค นะครับโอ้หลุดมือ อีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อทวดสร้างบ้านให้พ่อนะครับสร้างพระตำหนักปากพนังก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ